Sorry ass DJ.
โอ้โห เตารีดไหม้หมดแล้ว ควันขึ้นเลย สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูวิธีการแก้ปัญหาหน้าเตารีดแบบนี้ไหม้และเสื้อก็ไหม้ด้วยครับ ในการแก้ปัญหาถ้าบ้านของท่านหน้าเตารีดไหม้แบบนี้ เราจะทำแบบไหน เดี๋ยววันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel จะพาทุกท่านมาแก้ปัญหาแบบนี้ครับ ง่ายมาก ถ้าเกิดปัญหาหน้าเตารีดไหม้แบบนี้เห็นไหมครับนี่ครับ เราจะเอาออกได้อย่างไรเพื่อให้เตารีดที่เราใช้มานะครับ และใช้งานต่อได้แบบง่ายๆ โดยการทำแบบนี้กันเลยครับนำยาพาราเพียง1เม็ดนำไปวางที่หน้าเตารีดที่เกิดการไหม้ และเราใช้ไม้นะครับ มาคีบยาพาราแบบนี้เลยครับ เพราะว่าถ้าเราใช้มือจะเกิดความร้อนนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อยาพาราละลายเห็นไหมครับ หน้าเตารีดหรือหน้าสัมผัสของเตารีดนะครับ นี่ครับ ที่ไหม้นะครับก็จะออกแบบนี้เห็นไหมครับ ง่ายมาก ตรงไหนที่ไหม้นะครับ เราก็นำยาพารานะครับ ไปถู เห็นไหมครับ ง่ายมาก แต่อย่าเพิ่งปิดหนีไปนะครับ ผมมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการกำจัดหน้าเตารีดที่เกิดการไหม้แบบนี้เห็นไหมครับนี่ยาพาราก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับง่ายมาก เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ผ้าเช็ดเลยครับ เห็นไหมครับ หน้าสัมผัสของเตารีดก็จะใช้งานได้ต่อไป เดี๋ยวไปดูวิธีที่2นะครับ ก็ง่ายเหมือนกันครับ วิธีที่2ก็ง่ายเหมือนกันครับ ในการกำจัดหน้าเตารีดที่ไหม้นะครับ โดยการใช้เทียน ทาเข้าไปแบบนี้เลยครับ ในขณะที่หน้าเตารีดยังร้อนอยู่ เห็นไหมครับ ออกได้อย่างง่ายดาย และคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ นี่ครับ เด็กนักเรียนนะครับ หรือน้องๆหนูๆนะครับ ที่รีดผ้าเองได้นะครับ เราแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนผู้ปกครองนะครับ เห็นไหมครับนี่ เราแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าผู้ปกครองมานั่งดูด้วยจะดีที่สุดครับ นี่ครับ ง่ายมากเห็นไหมครับ หน้าเตารีดที่ไหม้นะครับ ก็จะออก นี่ครับ ง่ายดายเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับออกหมดแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ผ้าสะอาดๆนะครับ เช็ด เห็นไหมครับ ออกได้เหมือนกันทั้ง 2 วิธีนะครับ วิธีแรกคือการใช้ยาพารานะครับ วิธีที่ 2 คือการใช้เทียนและคลิปนี้นะครับ ผมมองว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์ถ้าหน้าสัมผัสเตารีดไหม้ เราใช้ยาพาราก็ได้ หรือจะใช้เป็นเทียนไขก็ได้เหมือนกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ เห็นไหมครับ หน้าเตารีดสัมผัสแบบนี้ถ้าไหม้เราแก้ปัญหาได้ 2 วิธีครับ ง่ายมาก